สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอนุทินอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องพิธีกรรมทางศาสนา เราไปเรียนกันเลยนะ จุดประสงค์การเรียนรู้ จัดพิธีกรรมตามศาสนาที่ตนนับถืออย่างเรียบง่าย มีประโยชน์และปฏิบัติได้ถูกต้อง แนวคิดสำคัญ ศาสนิกชนที่ดีต้องรู้จักการจัดพิธีกรรมทางศาสนาที่ตนนับถือเพื่อให้เกิดความศรัทธาและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา แบ่งเป็นทั้งหมด สาม ประเภท ดังนี้ หนึ่ง พิธีกรรมเกี่ยวกับวินัยสงฆ์ เช่น พิธีอุปสมบท พิธีบรรพชา พิธีทอดกฐิน สอง พิธีเกี่ยวกับชีวิตประจำวันแบ่งเป็นสองพิธีคือ พิธีมงคล เช่น งานสมรส งานขึ้นบ้านใหม่ สอง พิธีงานอวมงคล เช่น งานพิธีศพ งานทำบุญอัฐิ พิธีกรรมสำคัญเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชา หลักการจัดพิธีกรรม การประกอบพิธีกรรมต้องควรยึดหลักสี่ประการดังนี้ ถูกต้องตามหลักศาสนา หมายถึงตรงตามจุดมุ่งหมายและวิธีปฏิบัติทางศาสนาที่ได้บัญญัติไว้ ความประหยัด หมายถึงการทำที่พอดีไม่มากหรือน้อยเกินไป มีความเหมาะสมตามกำลังศรัทธา กำลังทรัพย์ และฐานะของตน มีประโยชน์ หมายถึงการทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่เป็นบุญกุศล และไม่ขัดกับประเพณีนิยม หมายถึงการไม่ทำพิธีให้ขัดกับประเพณีที่ดีงาม ที่ได้เคยปฏิบัติมาแต่โบราณ เช่น ไม่เล่นการพนันในงานศพ นักเรียนคะ ต่อไปจะเป็นพิธีถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานเป็นพิธีทางศาสนาอย่างหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนนิยมปฏิบัติในโอกาสต่างๆ เช่น ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่เสียชีวิต ทำบุญวันเกิด ซึ่งแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ สังฆทาน สังฆทานคือทานที่อุทิศแก่พระสงฆ์ มิได้เจาะจงแก่พระสงฆ์รูปหนึ่งรูปใด สอง เครื่องสังฆทาน ส่วนมากใช้อาหารที่ปรุงสุกแล้ว และอาจมีเครื่องที่เป็นบริวารมากเพียงใดก็ได้ตามความประสงค์ของผู้ถวาย ต่อไปเราไปดูการ์ตูนเกี่ยวกับศาสนพิธีกันนะคะ
ธรรมศึกษาชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พิธีถวายทาน
วันหยุดนี้ไปทำบุญถวายทานที่วัดดีกว่า
เอ๊ะ ถวายทานนี่ หมายถึงอะไรเหรอ
คำว่าทานในพิธีถวายทานนี้ หมายถึงการถวายกับปิยภัณฑ์แก่พระสงฆ์ยังไงล่ะก้อง
แล้วกับปิยพันธ์นี่มีอะไรบ้างเหรอครับ
ในพระพุทธศาสนาจำแนกไว้สิบอย่าง คือ หนึ่ง ภัตตาหาร สอง น้ำ รวมทั้งเครื่องดื่มที่สมควรแก่สมณบริโภค สาม ผ้า เครื่องนุ่งห่ม สี่ ยานพาหนะ รวมทั้งปัจจัยค่าโดยสาร ห้า ดอกไม้และมาลัยสำหรับบูชา หก ของหอม หมายถึงธูปเทียน เครื่องสักการะบูชา เจ็ด เครื่องชำระร่างกายให้สะอาด เช่น สบู่ แปด เครื่องที่นอนอันสมควรแก่สมณะ เก้า เสนาสนะที่อยู่อาศัย รวมทั้งตู้ โต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้น สิบ เครื่องประทีป เทียน ตะเกียง พร้อมน้ำมันตะเกียงและเครื่องไฟฟ้า กล่าวโดยรวมได้แก่ปัจจัยสี่ คือ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค พร้อมทั้งเครื่องบูชาพระรัตนตรัย และเครื่องใช้ควรแก่สมณบริโภคนั่นเอง
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ
แล้วพิธีถวายทานมีกี่ประเภทเหรอคะคุณครู
การถวายทานแด่พระภิกษุสามเณรแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ปาติปุคลิกทาน การถวายเจาะจงบุคคลผู้รับ คือถวายพระภิกษุสามเณรรูปที่ตนรู้จัก หรือศรัทธาเลื่อมใส การถวายปาติปุคลิกทานไม่จำเป็นต้องมีพิธีการถวาย เมื่อผู้ถวายมีจิตศรัทธาจะถวายสิ่งใดแด่พระภิกษุสามเณรรูปใด ก็จัดของสิ่งนั้นถวายแด่รูปนั้นเป็นรายบุคคล ก็สำเร็จเป็นทานแล้ว ส่วนผู้รับจะอนุโมทนาอย่างไร ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเช่นกัน สอง สังฆทาน การถวายแด่สงฆ์ไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง โดยถวายเป็นกองกลางสำหรับสงฆ์ใช้สอยร่วมกัน การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์มากกว่าปาติปุคลิกทาน เพราะพระพุทธเจ้าทรงมอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ในพิธีกรรมและกิจการต่างๆ จึงมีผู้นิยมถวายสังฆทานกันมาก
จริงด้วยค่ะ ที่บ้านหนูก็ถวายสังฆทานกันบ่อยๆค่ะ
คุณครูช่วยอธิบายเรื่องพิธีถวายสังฆทานให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิก้อง การถวายสังฆทานหมายถึงถวายเป็นของสงฆ์ให้พระสงฆ์ได้ใช้ร่วมกัน ผู้รับจะเป็นภิกษุหรือสามเณรก็ได้ จำนวนเพียงรูปเดียวหรือหลายรูปก็ได้ สำคัญอยู่ที่เจตนาว่าต้องการจะถวายสงฆ์ ดังนั้นเวลานิมนต์พระไม่ต้องระบุว่ารูปนั้นรูปนี้ เพราะจะกลายเป็นปาติปุคลิกทานไป เมื่อทางวัดจัดพระภิกษุให้ตามจำนวนที่นิมนต์ จะเป็นพระเถระ พระบวชใหม่ หรือสามเณรก็ตาม จัดว่าเป็นสงฆ์ในพิธีนี้ ส่วนผู้นิมนต์ก็ถวายสังฆทานสำเร็จตามความตั้งใจ แต่ถ้าผู้นิมนต์เห็นพระเถระที่ตนเคารพเลื่อมใส เป็นหัวหน้าสงฆ์มารับสังฆทาน เกิดความปิติยินดีว่าพระเถระมาด้วยตนเอง ก็เป็นการให้เกียรติแก่ตน ถ้าทางวัดจัดพระบวชใหม่และสามเณรให้ เกิดความน้อยใจว่าทางวัดไม่เห็นความสำคัญของตน จัดแต่พระบวชใหม่และสามเณรมาให้ เช่นนี้เมื่อถวายแล้วไม่จัดเป็นสังฆทานที่สมบูรณ์ เพราะจิตของผู้ถวายไปยึดติดในบุคคล บางคนนิมนต์พระภิกษุหรือสามเณรที่เดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของตน โดยตั้งใจว่านิมนต์จากสงฆ์ไม่เจาะจงรูปใด แม้เพียงรูปเดียวหรือสองรูป แล้วถวายสังฆทานในบ้านของตนนั้น เช่นนี้จัดเป็นสังฆทานที่ถูกต้องสมบูรณ์และมีอานิสงส์มาก
อย่างนี้นี่เอง แล้วคนที่สร้างศาลาถวายวัด นี่เป็นการถวายสังฆทานเหมือนกันไหมครับ
การถวายสังฆทานนั้นไม่ใช่ถวายได้เฉพาะภัตตาหารและกับปิยภัณฑ์เท่านั้น การถวายกุฏิ ศาลา สะพาน ที่ดิน เป็นต้น อันควรแก่สงฆ์ก็จัดว่าเป็นสังฆทานเช่นเดียวกัน และการถวายสังฆทานนั้นจะถวายที่วัด ที่บ้าน หรือที่สำนักงานก็ได้ ถวายเวลาเช้า บ่าย หรือกลางคืนก็ได้เช่นกัน ทั้งนี้ขึ้นกับความสะดวกและความเหมาะสม
ครับ คุณครู
แล้วเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะสำหรับพิธีถวายสังฆทาน
การเตรียมการและลำดับพิธีมีดังนี้ หนึ่ง นิมนต์พระสงฆ์ตามจำนวนที่ต้องการ สอง เตรียมสถานประกอบพิธี ตั้งโต๊ะหมู่บูชาและอาสนะสงฆ์ สาม จัดภัตตาหารและสิ่งอื่นๆที่ต้องการถวาย สี่ ผู้ร่วมพิธีและพระสงฆ์พร้อมแล้ว ยกสังฆทานตั้งไว้เบื้องหน้าพระสงฆ์หรือที่สมควร ห้า จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำบูชาพระ ไหว้พระ หก อาราธนาศีล รับศีล เจ็ด ถวายสังฆทาน พิธีกรเชิญทุกคนตั้งนะโม พร้อมกันสามจบ แล้วกล่าวคำถวายสังฆทาน ทั้งภาษาบาลีและคำแปล จบแล้วยกเครื่องสังฆทาน ประเคนพระสงฆ์ กรวดน้ำ รับพรจากพระสงฆ์ เป็นอันเสร็จพิธี อ้อ ยังมีข้อควรรับทราบเพิ่มเติมอีกนะ คือ การถวายทานทุกครั้ง ให้ตั้งนะโมสามจบ ก่อนกล่าวคำถวาย ถ้าถวายสังฆทานหลังเที่ยงวันไปแล้ว ไม่ควรมีอาหารสด ถ้าเป็นอาหารแห้ง ก็ไม่จำเป็นต้องยกประเคน เพราะผิดวินัยพระสงฆ์ ประเคนเฉพาะของที่พระสงฆ์สามารถฉันได้หลังเที่ยงเท่านั้น เช่น น้ำดื่ม น้ำปานะ ยารักษาโรค เป็นต้น การถวายสังฆทาน อุทิศให้ผู้ตาย ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับการถวายสังฆทานทั่วไป ต่างกันแต่คำถวายจากภัตตานิเป็นมะตะกะภัตตานิเท่านั้น ในการถวายทานอื่นๆ เช่น ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายผ้าป่า มีลำดับพิธีเช่นเดียวกัน ต่างกันบ้างในพิธีถวายผ้าป่า เมื่อกล่าวคำถวายแล้ว ไม่ต้องยกต้นผ้าป่าประเคน นิมนต์พระสงฆ์ไปพิจารณาผ้าป่า หรือชักบังสุกุลแทน
คุณครูช่วยสอนคำถวายสังฆทานให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้สิก้อง คำถวายสังฆทานทั่วไป อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโน พันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ คำแปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ขอบคุณมากครับคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู งั้นพวกเราไปเข้าห้องเรียนก่อนนะคะ
จ้า
สุดท้ายนี้นักเรียนอย่าลืมทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ